ผม
ครับ สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ตรงนี้คือโรงเรียนเมืองโพชัยนะครับ วันนี้พวกเราชาวเมืองโพชัย ลูกๆนักเรียนและคณะบุคลากรนะครับ มีกิจกรรม ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือวัน ต่อต้านยาเสพติดโลก หรือวันต่อต้านยาเสพติดสากล ซึ่งพวกเราให้ความสำคัญในเรื่องของ เยาวชนของเด็กนะครับโดยเฉพาะนักเรียน ประถมศึกษาซึ่งเป็นพื้นฐานที่จะ เป็นผู้ใหญ่ในอนาคตนี่เราต้องเริ่มต้นให้ ปราศจากสิ่งเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิ่งเสพติดประเภทต่างๆ คือลูกหลานเราจะไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้อง เราจึงจัดกิจกรรมในวันนี้เพื่อจะรณรงค์นะครับให้พี่น้องประชาชน ให้สื่อมวลชนโดยเฉพาะ ในชุมชนของเราได้รับทราบนะครับว่าเรามีนโยบายว่าจะดูแลลูกหลานของท่านให้ดี ไม่ให้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับก็ซึ่งหวังว่ากิจกรรมวันนี้ ก็จะเกิดความตระหนักและให้ความสำคัญเป็นการที่จะ ดูแลเป็นการที่จะปกป้องป้องกันนักเรียนได้ในระดับหนึ่งนะครับพวกเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า หน่วยงานต่างๆหรือชุมชนจะให้ความร่วมมือในการดูแลลูกหลานครับ
แช่ไว้ครับแช่ไว้ ไอ้ผู้กองเชฟไม่ใช่หรอผู้กองเชฟ
ครับสวัสดีครับวันนี้ครับผม สุพัฒน์โพธิ์แก้วครับผู้ช่วยผู้ประสานงานพรรคเพื่อไทยเขตสองร้อยเอ็ดนะครับตัวแทนท่านสสดรฉลาดขามช่วง ท่านสจตุลธรขามช่วงนะครับสอบจเขตอำเภอโพธิ์ชัยนะครับวันนี้ครับก็ได้มาร่วมงานโครงการ To Be Number One เนื่องในวัน ยา ต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับยาเสพติดสากลครับของโรงเรียนเมืองโพชัย ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับลูกหลานช่วงนี้นะครับยาเสพติดระบาดแพร่หลายนะครับก็เป็นห่วงเกี่ยวกับ ลูกหลานเยาวชนนะครับที่ติดยาเสพติดอยากจะเตือนนะครับฝากผู้ปกครองนักเรียนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องครับให้ความสำคัญ บ่แม่นว่าที่มีวันต่อต้านวันที่ยี่สิบหกมื้อเดียวครับต้องมีการต่อต้าน ยาเสพติดไปเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นก็มื้อนี้นะครับในนามตัวแทนก็ได้นำรถประชาสัมพันธ์ออกมาเป็นสื่อให้พี่น้องประชาชนให้ร่วมโครงการ To Be Number One โครงการ วันต่อต้านยาเสพติดก็นำน้ำดื่มนะครับมาซอยสนับสนุนในงานก็ขอให้พี่น้องครับให้ความสนใจให้ความสำคัญในวันต่อต้านยาเสพติดโลกครับครับ